น้ำเกลือที่ต้มแล้ว อ๋อต้องต้มใส่น้ำเกลือ
ถ้าได้ขายสองผืน
ต้มใส่น้ำ
จ้า
มันก็ได้
เพราะ
เกลือให้
ขายสอง
ว่า
มันเดือด
ผืนเพราะว่าของเขามันน้อย
น้ำครามเนี่ยถึงจะเข้าสีเนื้อ
มันจะวิ่งเข้าทางใน
บอไม่มีใคร
เส้นได้
อ๋อ แต่ถ้ามาปุ๊บไปย้อมเลยมันจะไม่ติด
จะไม่ติด
อ๋อแล้วคราวนี้เราต้มนานไหมครับ
จนน้ำเข้าจนน้ำท่วมน้ำเข้าจนเปียก
ประมาณชั่วโมงนึง
อ๋อ
ให้เขาซื้อจนมันมีคามขาย
อ๋อครับ อันนี้ก็คือตัวของสีครามที่มันเป็นปูน
ค่ะ ค่ะ
และอันนี้น้ำอะไรครับ
น้ำนี่ก็คือ น้ำต้มมึงเด้อ มึงเด้อละเว้านี่
ครับ
ต้น ไม้เบิดแอ ไม้ส้มมอ
อ
เปืลือกมะม่วงกระสอ
ม
เปลือกไม้แดง
อืม อืม
เปลือก เปลือกไม้
ไม้สีฟ้าอืม
ลิ้นฟ้ามาลิไหมลิ้นฟ้าน่ะ
อ
ต้มผสืมด้วยกันก็มาเทมันร้อนๆก็มาลวกใบเบิกนี่มาลวกใบเบิกแล้วก็เขาก็มามันเย็นเนาะมันเย็นแล้วมาโกนเสื้อปูนโกนเสื้อปูนนี่เขาต้อง
ม โอ้
มาผสมน้ำตัวนี้ตัวนี้นี่
ตัวคามนะ
จ้า
ผสม
หัวใส่ขามแล้วก็เอามา
หัวเชื้อคาม
เวลาเราย้อมยาแล้วก็มาเทลงตรงนี้
ครับ
ตัวนี้คือน้ำด่าง ตัวนี้ก็คือน้ำผสมปูนไม้นั่นแหละ
น้ำด่าง อ๋อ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 
น้ำด่างนี่ทำมาจากอะไร
เนี่ย
น้ำด่างนี่ก็ทำมาจาก งาพร้าวนั่นแหละต้นพร้าวนั่นแหละ
ค่ะ
อ๋อกิ่งมะพร้าวเผา
จ้า
แล้วก็เอาน้ำกรอง อันนี้น้ำมันจะหยดหยดหยดลงตรงนี้บ่ครับ
จ้าก็หยดลงนี่หยดลงตรงนี้
อ๋อ อ๋อครับ
เจาะรูที่ตูดมันนะ
อ๋อตอนที่ต้น
มันรู จ้า
ที่คามนี่เอาไว้กรองให้เกิดน้ำใส
ที่ก้น อืมกองธรรมชาติ
เด้อนี่
ครับ
ต้องเข้ม ได้นี่ ก็ไม่กินผ้าเลย
อื
มันไม่กินผ้า
เออต้องสีแดงนะ
ม ต้องเป็นสีแดงด้วย
เออ ฟองก็ต้องเป็นสีคราม
เวลานี้ครับ
เออเออเอาตักไว้เป็นหัวเสืออ่ะ
อืม
เป็นโฮเซอร์นี่
ตักออกอืม
เอากับมันย้อมได้นี่
เอาตักไว้อ่ะ
อื ม มันออกสีเขียวเนาะ ที่คาม
ย้อม
แล้วแต่ดินอีก
เอามาเอ้ยมาดิ
แต่ฟองขึ้นมามันจะกลายเป็นสีน้ำเงิน
นี้
ผ้าสีเขียว
ย้อมนานไหม
ไม่นานประมาณ10
เออ
นาที
ประมาณ 10 นาที
หรือ
อืม
เพราะผ้ามันเล็กถ้าเป็นผ้าใหญ่ก็มัน
เออที่แรกมันจะเป็นสีเขียวพอจับไปจับมามันจะกลายเป็นสีน้ำเงินสีครามเนาะ
ใช่ไหม จ้ะ จ้ะ ถ้าเอาขึ้นนี้มันก็อากาศเข้ามันก็เป็นฟ้า
อ๋อมันต้องโดนออกซิเจนด้วย
เอาใส่อากาศด้วยเล็กๆเอ้ย คือเขามีชีวิตนะอืม
มันต้องเป็นอย่างนั้น
อืมอันนี้ก็ต้องแบบว่าให้มันซึมเข้าไป
ถ้าเราอยากได้สีเข้มๆเราย้อมกี่นาที
หรือกินเป็นรอบครับ
เป็นหม้อ
เป็นหม้อ
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกันนาทีแต่เป็นหม้อ
อ๋อ
ไม่เกี่ยว ลงหลายหม้อหลายครั้ง
อ๋อ
นี่แหละ
อันนี้เลยบา
ย้อมหลายครั้ง
นี่แหละเพราะว่าลูกก็จะย้อมต้มทุกตัวต้มไม่ได้
เลยนะ
เพราะว่ามันต้องย้อมแต่ละครั้ง
อืมอืม คือ
อืม
ต้องดูหม้อว่าเรามีหม้อเยอะขนาดไหน
สมมติว่าย้อมหนึ่งหม้อสองหม้อสามหม้อก็ยิ่งเข้มขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ
เราต้องทำอย่างนั้น เราต้องมาดู
มันไม่ใช่ว่าจะย้อมซ้ำหม้อเดียวมันก็ไม่ได้
ไม่ได้
ตาย
มันกินหมดแล้ว
ตายตาย
อ๋อ
ตาย มันตาย
มันเสีย
เสียสีไม่ได้
มันตาย
ย้อมนานกับยัง
เนี่ย
อืม มีหน้าราคาถึงแพง
นั่นแหละ ถ้าราคาแพงนะเขาไม่ติดไปเลยขอแต่ให้มี
ไปขายโตเท่าเลยนี่นะ